สวัสดีค่ะ วันนี้เรามามาเที่ยว งานผีตาโขน โหดูขบวนรถ นี่นี่แค่ทางเข้านะนี่ ดูขบวนรถก่อน เราจะไปจอดตรงไหนได้เนี่ย เขาแห่มาทางนี้หรือเปล่า ถ้ามันมีส่วนราชการเราเข้าไปจอดถึงเราเดินเอา
อ๋อ
รถติดมาก เดี๋ยวเราจะไปหาทานขนมอร่อยๆที่ด่านซ้ายกัน ไอ้ยะ มีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีด้วยอ่ะเออ งงเว้ย
<laughs> ไม่นะ
อ๋อมีโรงเย็นเช่า
ที่นี่มีที่รับฝากศพ แก๊งมอเตอร์ไซค์ก็จะเยอะหน่อย เป็นความสุขนะคะ
เราจะมาเป็นแก๊งต้องแบบนั้นเนี่ยเสื้อขาวมาเป็นแก๊งอีลูกอีกต่าง่หาก
อ่า ใช คือเขาจะมีกลุ่มใครกลุ่มมันไง
ปีหน้าแล้วก็ชวนไอ้จงไอ้จันไอ้ ไอ้วงไอ้วันอ่ะเป็นแก๊ง
ขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์
เอางี้ไม่ต้องมาถึงไกล ไปแค่เนี่ย แค่อะไรนะ
เจ๊งเลย
ปั๊มน้ำมันคนเยอะมาก
ไม่ได้คนเต้นแล้วคน แต่
ถ่ายรูปถ่ายรูป มาช้าแต่ก็มานะจ๊ะนะจ๊ะ รถเยอะคนเยอะ นี่ขนาดจัดวันจันทร์นะนี่ ขบวนแห่วันจันทร์รถยังเยอะขนาดนี้เลย เสียงอะไรคะ เข็มขัดใคร
เข็มขัดเธอไม่ได้เสียบไง
อืม
ก็จอดที่
จอดแถวนี้ จอดนี่
ที่เหมาะขนาดเลย แล้วตรงนี้แล้วกัน
นี่ได้ไหมอ่ะ
นี่นะ
เข้าแถวเติมน้ำมันนะคะ ถึงขั้นต้องเข้าแถวเติมน้ำมันเลยนะจ๊ะ
กลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
จ้า
นี่ครับ บรรยากาศนะคะ ขบวนแห่เรียบร้อยแล้ว มาไม่ทัน ถนนสีขาว
นางขึ้นไปลอยลอยถึงอดีตผู้ขาที่เป็นบ้าย้อนหักโต เฮาคือควายบางโตหน้ากำนอเทิงดำงานประจำคือไทยนา คนฮ้อนก่อน ใจ เขาเห็นนางน้อง คือสิบ่สมปองเด้อตัวน้องน้องกับพี่ เธอแม่เพียงคนดี เพียงชาวนาตามต้อย บอกคอยได้ เธออยู่บ้านหลังโตโออาฉันนอนหน้าบ้านเรือนเหมือนรังนกเธอเป็นภาพเพียนเป็นโต ฉันคนหัวโตจะจริงเรา เธอไม่เห็นฉันไปหน้ามันน่าเศร้า ข้างเดินเรารักมันห่างจากศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่น้องน้องคนทำนาเหลือใจลา ใจลาเป็นน้องถูกโทรมาน้ำสายพยายามถึงเข้าแต่กีมาเล่นพวงกันตัวไอ้นั้นเห็นอยู่ปอสาม สัญญาผู้รังหกครั้ง เมืองการปากป่า กำไป ทางอีสานเฮ้เฮ้คือพอดาวบ้านแต่อายอยู่บ้านนา ป่านนี้เจ้า คือสีน้ำน้ำตา ยามเมื่อใดฟ้า ห้องโคนอยู่เธอ
เย็นชุ่มฉ่ำปีนี้ เป็นพระเวสสันดรเข้าเมือง เป็นพระเวสสันดรเข้าเมืองก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝน ขบวนถึงหน้าวัดแล้วขบวนถึงหน้าวัดแล้วเข้าประตูโขงมาแล้ว อีกสักครู่ก็จะถึงบนวิหาร ญาติโยมก็จะได้ชม ขบวนแห่ พระเวสสันดรเข้าเมืองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำด้วยพ่อแสนบาท พ่อแสนบาทถือพานใบสีตอนนี้ก็ขึ้น ถึงบันไดพญานาค ถึงบันไดพญานาคจะขึ้นเข้ามาสู่ลานเจ้าแม่นางเทียมแล้วก็ตามด้วยพระพุทธรูปตอนที่เป็นตัวแทนตัวแทนของพระเวสสันดรแล้วก็มีพระสงฆ์สี่รูปก็นำโดยพระมหาวีรนันท์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธงชัยแล้วก็ หลวงพี่นัทพงศ์แล้วก็หลวงพี่วุฒิชัยแล้วก็พระมหา โชคอนันต์ ตอนนี้ก็เบาๆเนาะโยมเนาะฝนมันตกฝนตกอย่ามันลื่น เรา ตอนนี้ก็เข้ามาถึงแล้ว
เอาร่มมาทำ โอ้ยขอเข้าขบวนได้ไหมอ่ะ ฉันขอเข้าขบวนกับเขา เดี๋ยววนมามั้ง ไม่อยากเดินสักรอบ หรือมันจะเกะกะเขา
น่าจะวนมานะ
อ่าอ่ารอรออย่างนี้ก็ได้ รอตรงนี้ ตอนนี้แห่ครบสามรอบแล้วนะคะ
เออเออเออ เอาโยมพระคุณเจ้าอย่าโยมแม่งไรเด้อพ่อออกโยมพ่อประมาณ พระคุณเจ้าเข้าสิเหย้าเด้ อ่ารอบสุดท้ายแล้วจบแล้วต่อไปกติเดราชนาพระคุณเจ้าเด้ออ่าเป็นรอบขบวนสุดท้ายสุดแล้ว ที่ได้เข้าสู่วิหารกระบอก อ่าคุณโยมหลีกทางออกจากวิหารนะเด้ออ่าคุณโยมอ่าหลีกทางออกจากวิหาร อ่าต่อไปเรื่องที่ได้นิมนต์พระคุณเจ้า อยู่ตั้งต้นอ่าเราเราเรื่องตัวเนี้ยลงลงเรื่องเทศตอนอ้าวเออเอารอบสุดท้ายแล้วขอมาเด้
ที่จริงเธอต้องเอาร่มปักไว้
ออ่าปีนี้ฟ้าดีฝนดี
ไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่หมายถึงเอาร่มรอง
เออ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  เอาสาธุ เอาสาธุเอาบุญน้ำพระคุณเจ้าเด้อ โยมพ่อโยมแม่เขาเบียเขาเมืองแล้ว สาธุเอาบุญเอากุศลเด้อเออ เออเออเอาสาธุ เออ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  สาธุ สาธุเอาบุญน้ำพระคุณเจ้าเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ขอขมาพระคุณเจ้าจะให้เป็นโทษจะให้เป็นโกรธจะให้เป็นกินจะให้เป็นเวรเป็นไฟเด้อกะหน่อย